เขียนเสือให้วัวกลัว และเชือดไก่ให้ลิงดู การที่เราจะมีระเบียบในองค์กรได้เนี่ยเสือก็คือนโยบายว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณทำแบบเนี้ย มันจะมีปัญหามีเอฟเฟกต์อย่างเช่นคุณมาสายหลาย ๆ ครั้ง ผมจะตัดเงินคุณนะ หรือว่าถ้าเกิดวันนี้คุณทำงานไม่เสร็จหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมจะออกใบเตือนให้คุณหรือทำ เค พี ไอ ไม่ถึง ผมจะออกใบเตือนให้คุณนะ นี่คือการเขียนเสือให้วัวกลัว แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณไม่เชือดไก่ให้ลิงดู คือออกใบเตือนจริง ๆ หรือเรียกเขามาคุยจริง ๆ แล้วก็เอาใบเตือน สาม ครั้งเชิญออกนะ ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะ เขาก็คิดว่าก็แค่มีเสือเป็นรูปภาพเฉยๆ กูเป็นวัวกูไม่กลัวหรอก นโยบายแม่งก็ไม่เกิด ไม่ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ใบเตือน หนึ่ง ใบเตือน สอง รอบหน้ามาเชิญออก หลังจากนั้นรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เชือดไก่ให้ลิงดูปุ๊บ ไก่ทุกตัว ชัดเจนเลยว่าอีเสือมันเป็นเสือจริงเว้ย และก็เลยทำตามนโยบายคำถามก็คือว่าถ้าเราไม่กล้าเชือดไก่ให้ลิงดู คุณเป็นผู้นำที่ไม่กล้าที่จะให้คนเกลียด และไม่ให้นโยบายเป็นเรื่องใหญ่ที่จะครอบคลุม และนั่นแหละครับคือสิ่งที่นโยบายของเราจะศักดิ์สิทธิ์ได้ครับ